ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาคุยกันนะครับสำหรับสินค้าของที่ร้านนะครับที่นำเข้ามา วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วสำหรับเจ้าตัว Cradlepoint นะครับ เอ็ม บี อาร์ หนึ่งพันสี่ร้อย เจ้าตัวนี้นะครับเป็นเราเตอร์ นะครับที่สามารถเสียบ AirCard ได้หลายตัวนั่นเองก็คือทำ load balance ได้นั่นเองนะครับหลายๆคนก็จะยัง สนใจอยู่นะครับแล้วก็ ถ่ายถามกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับวันนี้เราจะไม่ได้มาคุยกันในส่วนของเจ้าตัวเราเตอร์นะครับแต่ว่า มีลูกค้าหลายคนถามเข้ามาในส่วนของตัว AirCard ที่จะเอามาเสียบใช้งานร่วมกับเจ้าตัว Cradlepoint เอ็ม บี อาร์ หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวนี้นะครับ ก็ ว่า ต้องสามารถใช้ AirCard รุ่นอะไรได้บ้างนะครับที่ที่สามารถเสียบกับตัว Cradlepoint นี้นะครับก็อย่างที่ หลายท่านอาจจะทราบนะว่านอกจากตัว AirCard แล้วเนี่ยมันยังสามารถใช้เป็นพวกโทรศัพท์ Android นะครับย้ำว่า Android นะครับแล้วก็เสียบ ต่อช่อง ยู เอส บี นะครับต่อสาย ยู เอส บี นะครับแล้วก็ทำการเชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ต แล้วก็เอามารวมเน็ตผ่านตัว Cradlepoint ได้ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับความสะดวกที่สุดแล้วเนี่ยก็ไม่พ้นเจ้าตัว AirCard นะครับก็คือจะใช้งานได้ ได้ดีที่สุดละ แต่ว่า AirCard รุ่นที่ support ในประเทศไทยเนี่ยที่ support ในประเทศเรานะครับที่รองรับตัวความถี่แล้วก็สามารถใช้งานร่วมกับเจ้าตัว Cradlepoint ได้เนี่ย ที่เห็นหลักๆเลยรองรับ สี่จี นะครับก็จะมีตัว Sierra Wireless นะครับ อาจจะเป็นโลโก้ตัวนี้นะครับหลายคนอาจจะมาอาจจะต่างไปนะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งก็คือเจ้าตัว AirCard สามสองศูนย์ ยู นั่นเอง Sierra Wireless สามสองศูนย์ นะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งจะเป็น ชื่อใหม่นะครับมันจะเป็นคำว่า Netgear นะครับอันนี้คือ Sierra Wireless เนี่ยจะเป็นเป็นเก่านิดนึงแต่ว่าพอเป็นใหม่เนี่ยเป็นบริษัทใหม่ที่ผลิตออกมาจะเป็น Netgear ก็ก็เป็น AirCard สามสองศูนย์ เหมือนกันนะครับสเปคเดียวกันแล้วก็เฟิร์มแวร์ซอฟต์แวร์ทุกอย่างเนี่ยที่เอามาใช้ run ก็คือภายในเนี่ยเหมือนกันหมดเลย แต่เปลี่ยนผู้ผลิตนะครับก็คือ Sierra Wireless เนี่ยเดิมทีนะครับก่อนที่เขาจะขาย เจ้าตัวลิขสิทธิ์ AirCard ให้กับทาง Netgear เนี่ยเขาผลิตรุ่นนี้ขึ้นมาแล้วก็ขายให้นะครับก็คือ ขายธุรกิจที่เกี่ยวกับ AirCard ทั้งหมดนั่นเองให้กับ Netgear ไปเลย นะครับในการทำตลาดในการผลิตขึ้นมาจำหน่ายทั่วโลก บางท่านอาจจะแบบเอ๊ะได้โลโก้ที่เป็น Netgear ไปก็ นะครับโมโหว่าเอ้ยมันเป็นของก๊อปหรือเปล่าไม่ใช่นะครับก็คือเป็นเวอร์ชั่นใหม่เลยนะครับ เป็นเป็นตัว เป็นตัวใหม่ที่ผลิตขึ้นมาโดยโดยหลังจากที่ Netgear เข้าซื้อ product ตัวนี้ มาทำต่อนั่นเอง ครับอันนี้ก็ตัวเราเตอร์นะครับมันจะเสียบ ได้ถ้าเป็น ยู เอส บี เนี่ยมันเสียบได้สามช่องเพราะฉะนั้นก็จะมีลูกค้านะครับบางท่านก็จะแบบอยากได้ตัว AirCard ทั้งสามตัวเลยอย่างที่บอกนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น AirCard รุ่นนี้ แต่รุ่นที่ตัวเราเตอร์มัน support เนี่ยมันมีหลายรุ่นนะครับ มี สองร้อย กว่ารุ่น มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ปัจจุบันนี้ก็คือส่วนใหญ่มันจะเป็นอของ Netgear หรือไม่ก็ของเนี่ย Sierra Wireless เนี่ย support หมดเกือบทั้งหมดนะครับที่ที่เท่าที่ลองใช้งานดูทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ อ่ารุ่นเก่าก็คือเป็นพวก AirCard ยู เอส บี นะครับแล้วก็ยังมีสล็อตที่เป็นแบบ Express แต่ว่าไอ้สล็อตแบบนี้มันจะเป็น AirCard แบบเก่า นะครับที่ เลิกผลิตไปแล้ว แล้วก็มัน support มันตันที่ สามจี นะครับ ที่ผมเห็นล่าสุดจะเป็นของ Sierra Wireless เหมือนกันจะเป็น AirCard สามอ๋อไม่ใช่ สาม ครับ ขอไป ห้า อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มันจะเป็นสล็อตแบนๆนะครับ ขนาดครึ่งหนึ่งของ พี ซี ไอ อันนี้เขาเรียกเป็นสล็อตแบบ พี ซี ไอ Express นะครับ ก็คือเสียบเข้าไป ได้สูงสุด ยี่สิบเอ็ด เมก ก็ทางร้านก็ อยากจะนำเข้ามาเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็น สามจี นะครับ ก็เลยว่า เอ๊ะ มันจะคุ้มไหมนะครับ เพราะว่าตัวตัว bandwidth ตัว ping ค่า ping ต่างๆ ค่า latency ต่างๆ เนี่ย ถ้าถ้ามันเชื่อมต่อบน สี่จี เนี่ย มันก็จะใช้งานได้ดีกว่า ผมจะให้ดูที่ตัว AirCard ก่อนนะครับ สังเกตเมื่อมีการเชื่อมต่อผ่านระบบ สี่จี เนี่ย มันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ตัว AirCard เนี่ย สเปคไม่ได้แรงมากนะครับ อยู่ที่ Cat สาม ก็คือ speed อยู่ที่ ร้อยทับ ห้าสิบ นะครับ ต่อตัว พอมาใช้งานจริงๆ ก็จะได้ประมาณสัก สามสิบ peak จริงๆ เนี่ย ได้อยู่ที่ประมาณตัวละ ห้าสิบ เมกนะครับ นั่นคือสุดๆ และเท่าที่ได้ทดสอบก็รวมกันอันนี้ผมใส่ซิมไมล์เข้าไปรวมกันก็ถ้าได้ ห้าสิบ มันก็เป็นร้อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงละ เต็มที่ก็ เท่าที่เคย test ได้รวมกันก็ได้อยู่ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ เมกนะครับซิมเราประมาณ ยี่สิบ เมกนะครับ ถ้าเป็นของไมล์อันนี้ผมใช้ไมล์ทั้งสองซิมเป็น unlimit ทั้งคู่นะครับครับ ตัว AirCard ก่อน Sierra Wireless เนี่ย สามสองศูนย์ รองรับทุกซิมนะครับ ก็คือใส่ได้ แล้วก็ สี่จี ที่ใช้ได้เนี่ยจะเป็นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ สองพันหนึ่ง ในสเปคมันอาจจะระบุว่าเป็น หนึ่งพันแปดร้อย อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ <coughs> มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่เข้าไปนะครับ ก็คือเป็น ดาวน์โหลด หามาดาวน์โหลดได้จาก Netgear นะครับ ที่ Netgear เว็บไซต์ netgear dot com เนี่ยไปที่หน้า Support เขาแล้วก็พิมพ์ชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็จะมีเป็นคำว่าเฟิร์มแวร์ให้ดาวน์โหลดเอามานะครับ ก็พยายามดาวน์โหลดมาให้ตรงรุ่นนะครับ อย่าไปดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์อื่นมาใส่นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ตัว AirCard ของท่านเสียได้นะครับ เสียก็คือเสียไปเลยนะครับ ไม่สามารถเคลมได้จากผู้ให้บริการที่คุณซื้อมา หรือว่าทางร้านเองก็ไม่รับเคลมนะครับ การใส่เฟิร์มแวร์ใหม่เข้าไป ถ้าเป็นของที่ร้านเนี่ยที่ร้านจะทำการอัปเกรดให้เลยนะครับพอพออัปเดตไปแล้วเนี่ยมันก็จะ unlock ไอ้ตัว สี่จี ความถี่ สองพันหนึ่ง ให้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ได้ สอง ความถี่ ส่วน สามจี เนี่ย จะได้ที่ความถี่ แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย สองพันหนึ่ง ก็คือได้ครบ แต่เราคงไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ยกเว้นจะเป็นต่างจังหวัดจริงๆ ที่ต้องการใช้งานนั่นเอง ตัว AirCard นะครับผมจะให้ดูก่อน อันนี้พอเสียบเข้าไปนะครับ ระบบมันก็จะ run ขึ้นมาได้เลยสังเกต ตัว AirCard ที่ใช้ก็สไลด์ฝาขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ก็เปิดฝาออกจริงๆก็จะมีซิมนะครับ เอาด้านบิ่นอยู่ข้างบนนะครับ ใส่ซิมด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นใส่ เอส ดี card นะครับ จะระบุเป็น micro เอส ดี card มีเสาให้สองต้นนะครับ เป็น AirCard รุ่นรุ่นนี้จะค่อนข้างทน เอ่อ AirCard สามสองศูนย์เนี่ยประวัติค่อนข้างยาวนานนะครับ หลังจากใครที่มีเนี่ยบางทีต้องต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นคนที่ต้องการใช้งานจริงๆเนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ยผมชอบใช้ AirCard มากกว่านะครับ AirCard เนี่ยจริงๆตอนเนี้ย แทบจะไม่มีเจ้าไหนนะครับที่ทำตลาดออกมาแล้วไม่ไม่ค่อยเห็นโมเดลใหม่ๆแล้ว ส่วนใหญ่ที่เจอสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยมันจะมีตัวสามสี่ศูนย์อีกทีหนึ่งที่มีหน้าจอนะครับแต่ตัวตัวนั้นเนี่ยมันไม่ได้ สี่จี ในบ้านเรานั่นเองนะครับมันก็จะเป็น สี่จี ของอเมริกาเขาก็เป็นพวก เอ ที แอนด์ ที นะครับก็สวยนะครับมีหน้าจอมีโชว์สถานะก็สวยดี หน้าตาก็จะคล้ายๆกัน ความพิเศษของมันนะครับนอกจากต่อเสาได้สองต้นนะครับไมโม่นะครับยังมีเสาที่ค่อนข้างใหญ่ กว่าชาวบ้านเขาแล้วตัวเครื่องตั้งขึ้นนะครับข้างล่างตัวนี้เป็นเหล็กนะครับขาจับเนี่ยเป็นเหล็กเลย ก็ใช้งานทนนะครับใครมีไว้ก็ ก็ต้องบอกว่า สี่ห้า ปีก็ใช้ได้ตลอดละค่อนข้างทนมี driver ในตัวนะครับแต่ว่า driver เวอร์ชันใหม่เนี่ยไปดาวน์โหลดได้ที่ Netgear นะครับก็เป็น AirCard Watcher ล่ะ นะครับเป็นชื่อนี้ Sierra Wireless เนี่ยขึ้นชื่อนะครับเรื่องการทำ AirCard นะครับจากอเมริกาเขาก็ใช้งานได้ทนทานนะครับดังมาเรื่อยเป็นเจ้าแรกนะครับจริงๆคำว่า AirCard เนี่ยมาจากของ Sierra Wireless นะครับเป็นชื่อทางการค้านะครับไม่ใช่ชื่อเรียกแบบทั่วไปนะจริงๆตัวนี้มันเป็นเป็น mobile อ่า ยู เอส บี stick นะครับที่เป็นพวก Data Card อะไรพวกนี้เขาเรียกกันแต่ว่า พอเป็นของ Sierra Wireless เขาจะใช้คำว่า AirCard ของเขานะครับซึ่งมันก็ติดปากมาตลอด นะครับตั้งแต่ AirCard รุ่นแบนๆนะครับทำไมถึงถึงต้องเรียกว่าตัวนี้ว่า AirCard นะครับเพราะว่าแต่ก่อนสมัยที่เป็น AirCard รุ่นใหม่ๆอย่างที่บอกมันจะเป็นการ์ดแบนๆขนาดเท่านามบัตรนะครับมีช่องใส่ซิมให้ต่อเสาขึ้นมานะครับตัวละเป็นหมื่นนะครับอย่างตัวนี้จริงๆราคาเกือบหมื่นนะแต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันออสเตรเลียนะครับมันจะเขียนว่า Big Pond นะ ไอออสเตรเลียเนี่ยก็คือเป็นสเปคที่ใช้ได้ใน นิวซีแลนด์ในออสเตรเลียแล้วก็ในเอเชียนะครับในความถี่พวกนี้ไปใช้ยุโรปก็ใช้ได้นะแต่ยุโรปมันจะมี สามสามศูนย์ ยู ด้วยนะครับ อัปเกรดเฟิร์มแวร์เรียบร้อยก็ใช้งานได้เลยนะครับมี driver ให้ดาวน์โหลดค่อนข้างใช้ค่อนข้างง่ายนะครับรองรับไอ้ตัว Windows Mobile ก็คือเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นแบบ ยู เอส บี stick ให้เลยนะครับก็คือเหมือน stick Wi-Fi นะครับเวลาเสียบเข้าไปปุ๊บมันจะค้นหา Wi-Fi อัตโนมัติมันจะขึ้นชื่อ Wi-Fi ไหมแต่อันเนี้ยแทนที่จะเป็นสัญญาณ Wi-Fi มันก็เป็นสัญญาณ สี่จี ของซิมที่เราใส่ไว้ครับ นะก็ใช้งานง่ายล่ะทนทานแล้วก็รับสัญญาณได้ดีต่อเสาได้อีก เพราะฉะนั้นใครมีอยู่หรือว่าใครต้องการหาซื้อเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังยังผลิตอยู่ไหมแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นอ่าอะไรอ่ะยังไม่ขึ้น Discontinue นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังใช้งานได้ดี น่าจะยังมีจำหน่ายอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าที่เอามาจำหน่ายกันทั่วไปเนี่ยที่มันหลุดออกมาจากพวก Big Pond จากพวก Telstar เนี่ย พวกนี้เป็นของมือสองแทบทั้งนั้นนะครับ ก็คือเอา เอามาใช้งานใหม่ มือสองเนี่ยอยากจะแจ้งก่อนบางทีอาจจะเป็นการทำฝาใหม่อย่างเงี้ยเอาไปทำฝาใหม่นะครับ ก็ใช้งานได้ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยที่มีการเอาไปแกะ นะครับแกะแล้วก็เปลี่ยนฝาเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลยเนี่ยบางทีพวกนี้ให้ระวังนิดนึงมันจะรับสัญญาณที่ด้อยกว่าที่เป็น original มานะครับต่อให้ original มันมีลายมีรอยแมวข่วนอะไรไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าใช้แบบนั้นกับตัวที่ไปทำฝาใหม่เนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นของใหม่ของใหม่เนี่ยบางทีเอามาใส่ซิมปรากฏว่ามันมันมองไม่เห็นซิมนะครับ สมัยก่อนนี่ก็แต่ก่อนก็เคยนำเข้ามานะครับ ก็ใช้ได้ ก็คือปรากฏว่ารับได้แต่ สามจี นะครับเข้าไปก็ใช้งานไม่ได้อันนี้ก็ใส่เข้าไปก็ใช้งานได้เลย ตัว Cradlepoint อย่างที่บอกนอกจากอรองรับ AirCard รุ่นนี้หัวเว่ยก็รองรับนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยแล้วก็search หาข้อมูล โมเดลที่รองรับเนี่ยปรากฏว่าถ้าเป็นโมเดลที่support แล้วก็ที่ใช้งานในประเทศไทยได้มันมีแต่ สามจี นะครับ ส่วนโมเดลอื่นเนี่ยหาค่อนข้างยากและไม่ค่อยมีในตลาดแล้ว แล้วก็ ถึงมีเนี่ยก็จะเป็นความถี่อื่น ซึ่งไม่support กับซิมในบ้านเรา เพราะฉะนั้นที่ใช้ได้กับตัวเนี้ยจะมีตัวนี้ถ้าเป็น AirCard ยู เอส บี แต่มันจะมี AirCard อีกรุ่นหนึ่งสักครู่นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็น AirCard อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวนี้ เป็นพวกนี้นะเป็นพวก Pocket ยู เอส บี Pocket อ่าเป็นขออภัยครับเป็น Pocket Router นะครับเป็น Mobile Pocket Router ที่เป็นของ Netgear นะครับอันนี้ก็เป็น AirCard นะมันใช้ชื่อว่า AirCard นั่นแหละ แต่ว่าเป็น AirCard อ่าอะไรนะ ด้านหลังเนี่ยตอนนี้เป็น Netgear แล้วเป็นเทคโนโลยีที่มาจาก Sierra Wireless นั่นแหละครับ ก็เอามาทำใช้ชื่อโมเดล อันนี้เป็น เอ ซี แปดหนึ่งศูนย์ เอส มาจากออสเตรเลียเหมือนกันนะครับ เป็นของ Telstar ล่ะใช้ที่นู่นนะครับ ตัวนี้ รองรับ สี่จี อ่ารู้สึกจะเป็น Cat เก้า นะครับ ได้speed สามร้อยล่ะ สามารถต่อสาย ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับตัว ตัวนี้ได้เลยนะครับ มีแบตให้ด้วยนั่นเองก็คือเสถียรนะ ถ้าเทียบเรื่องความเสถียรผมว่าเสถียรกว่าการใช้ AirCard ต่อเข้าด้วยนะ เพราะว่ามันมีระบบที่ run ขึ้นมาแล้วก็ปล่อยสัญญาณเข้าไปเหมือนมีเราเตอร์หลาย ๆ ตัวนั่นเอง มีระบบในการ run ของใครของมัน แต่ว่าตัวเนี้ย เหมือนระบบในการใช้ AirCard เนี่ยเป็นการเชื่อมอยู่กับตัวเฟิร์มแวร์มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของ AirCard เข้ามาในนี้ไงครับให้มันอ่านข้อมูล แต่ว่าตัวนี้เป็นการแค่ส่งสัญญาณเข้ามา เพราะฉะนั้น การใช้สัญญาณเนี่ยก็ ก็คือจะอาจจะเสถียรกว่า แล้วก็ความเร็วที่ได้อย่างที่บอกพอมันเป็น Cat หก Cat เจ็ด เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ให้ตัว ซี เอ ทำ สอง ซี เอ สาม ซี เอ ในการรวมความถี่นะครับ เท่าที่ทดสอบนะทั้ง สอง อันเนี่ยเสียดาย อย่างตัวเนี้ยก็เป็น Netgear เหมือนกันตัวนี้ใหญ่เลยโหดเลยนะครับสเปค ต่อ ยู เอส บี ได้ แต่ปรากฏว่าพอมาใช้งานจริงๆเนี่ย speed ที่ได้สูงสุดตัวนี้ได้อยู่ประมาณร้อยเมก นะครับต่อตัวนะ ตัวละประมาณร้อยเมก test speed ออกมามันมันยังไม่เป็น สอง ซี เอ ไงคือถ้าเป็น สอง ซี เอ มันควรจะเป็น สองร้อย ถูกไหมก็คือการรวมความถี่แบบ เอ่อ เอ่ออะไรอะสองความถี่ peak สุดนั่นเองนะครับในในส่วนที่เป็นเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นร้อยเมกเนี่ยมันก็จะยังได้ก็ยังโชคดีว่ามันยังใช้ที่ อะไรอะหนึ่ง ซี เอ แต่ว่าเต็ม bandwidth ก็คือหลายเมกะเฮิรตซ์ นั่นเองนะครับในส่วนนั้นก็ยังเป็น Cat ตัวนี้เป็น Cat สิบหกนะครับดุเลยนะครับตัวนี้ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะแต่ว่าตัวนี้อยู่ที่ประมาณน่าสนใจตัวเนี้ยตัวนี้ใช้ได้ speed มาเท่ากันนะครับสองตัวนี้ speed มาเท่ากันแต่ว่าตัวนี้แค่สิบหก แต่ว่ามันมันเยอะไปมันก็ยังใช้ไม่ได้แหละในบ้านเรา ตัวนี้ใช้ดีก็ใช้ได้เหมือนกันต่อต่อ ยู เอส บี ได้นะครับเสียบเข้า รวมเน็ตได้เลยนะครับถ้าถ้าต้องการแรงจริงหรือว่าถ้ามันหา AirCard ตัวนี้ไม่ได้หรือว่าต้องการหา AirCard ที่มันแรงกว่านี้ ก็ตัวเนี้ยถ้ามีงบก็น่าสนใจถ้าไม่ใช้โทรศัพท์ นะครับหรือว่าถ้าจะให้ดีก็ใช้โทรศัพท์ก็ได้ตัวนี้ต่อเสาได้นะครับเป็น Pocket Wi-Fi นั่นเอง เสาเป็นแบบ ที เอส เก้า นะครับทั้งคู่เอามาให้ดูกัน ครับอันนี้ก็คร่าวๆนะครับสำหรับหลายคนที่สงสัยว่าเอ๊ะซื้อไปไปเสียบ AirCard รุ่นไหนได้บ้างนะครับ AirCard True ใช้ได้ไหมไม่ได้นะครับ AirCard ของ เอ ไอ เอส ก็ใช้ไม่ได้ อ่า Pocket Wi-Fi ที่เป็นพวกสาม อ่า ยู เอส บี Stick Wi-Fi ยู เอส บี Stick นะครับที่ฮิตๆกันหรือไม่ก็เป็น Huawei ที่เป็น Pocket ยู เอส บี พวกนั้นใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับเท่าที่ลองนะก็คือจะเน้นไปทางที่ใช้ได้เนี่ยจะเป็นของผลิตภัณฑ์ของ Netgear นะครับของ Sierra Wireless Netgear พวกนี้ใช้ได้ นะครับหาดูในท้องตลาดก็จะมีราคาจะสูงหน่อยแต่ว่า มันก็จะเร็วกว่าโดยเฉพาะทีมงาน อะไรนะ โอ บี ทั้งหลายนะครับที่เน้นเอาไปไลฟ์สดอะไรเงี้ย ก็ถ้าจะซื้อไปใช้งานเนี่ยก็ควรจะประมาณนี้ นะครับอาจจะแพงนิดนึงแต่ว่า รับรองว่า speed ที่ได้เนี่ยดีกว่าการใช้ AirCard นะครับก็ วันนี้เรามาคุยกันที่ตัว AirCard นี่แหละก็หวังว่าคงจะได้ข้อมูลไปที่ครบถ้วนนะครับส่วนเรื่องของการใช้เสาอากาศใช้อะไรอย่างเงี้ยบางที อย่างที่บอกบางทีตัวตัวเนี้ย AirCard ตัวเนี้ยมันมันเสามันเล็กแล้วมันก็จะมีเสาอากาศ ที่มัน เอ่ออะไรอ่ะเป็นเสาแบบ MIMO นะครับมาเพื่อที่จะต่อเสียบเข้าไป การที่ AirCard รับสัญญาณได้ดีขึ้น speed ก็จะเสถียรขึ้นนิ่งขึ้นนะครับแต่ว่า อันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับพื้นที่ไหนที่มีสัญญาณน้อยก็ใช้เสาได้แต่ว่าถ้าพื้นที่ไหนที่สัญญาณเยอะแล้วก็บางทีเสาก็ไม่จำเป็นนะครับ โอเคครับอันนี้ก็คงเท่านี้นะครับสำหรับ AirCard เรามาคุยกันโอกาสหน้าก็ถ้าเจอกันอีกก็อาจจะเอาข้อมูลเอาเทคนิคต่างๆนะมาใช้งานมาสอนกันเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับหวังว่าคงจะ ถูกใจหลายๆคนนะครับที่กำลังมองหาตัวเราเตอร์นะครับแล้วก็สนใจอยู่นะครับจะได้เป็นข้อมูลเอาไว้พิจารณากัน นะครับ ครับอันนี้ก็สวัสดีครับ